เราไม่มีค้อนอ่ะ เดี๋ยวต้องไปยืมค้อนจากช่าง
ปิดรถด้วยสิ
เดี๋ยวค่อยปิดหนักมากนะเนี่ย อันนี้หนักมาก เก้ากิโล น่าจะเกินอ่ะ ดูนะเดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักก่อนได้ไหม
แล้วบ้านมันก็รก
ตามสเปคบอกว่าหนัก เก้ากิโล ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าน่าจะหนักมากกว่า ทุกคนลองดู สิบจุด เก้าห้า สิบจุดเก้าห้า กิโล อันนี้คือน้ำหนักจริงจากเครื่องชั่งราคา สามร้อย บาท ถึงปะวะ อ๋อ ทำไมมันดูหนักจังวะ
ก็สิบกิโล
ฮะ ลูกปูนเขาหนัก สิบสอง กิโลยังไม่หนักเท่านี้เลยนะ ตำแหน่งที่เรากำลังจะกางก็คือ ตรงไหนดี
ไม่รู้ดิ มีแต่อิฐอะ
เขาจะกางหลังตรงนี้
ตรงไหนนะ
พื้นที่ตรงนี้
โอเค นั่นไงมีผ้าสีเขียวอยู่แต่มันฝุ่นนะ
เราต้องต้องปูพื้นก่อน
ใช่ เพราะว่ามันมีหิน
ไหนผ้าอยู่ตรงไหน
หลังเต็นท์ อุ้ยทำไมร่วงอ่ะ อ๋อ มันต้องยืดอีกที
เอาอันนี้มาดิ
สมองบก
สมองบก โอ้มันยากยากกลางกลางยากเลย แต่ว่ามันเต็นท์ใหญ่มาก ค้อนมา
ต้องกางสองคนขึ้นไปอ่ะ
ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา โอเค
อันนี้ด้วยไหม
โอ้ใหญ่มากนะ ใหญ่มาก
ใช่มันได้มากกว่าสี่อ่ะนอนตรงนี้ยังได้เลย
ใช่เขาบอกมันได้แปดคน
เท่ากับเต็นท์นอนอันนั้นสามเต็นท์เต็นท์ที่หนึ่งสามเต็นท์
มา ใหญ่มากๆ อ๋อจริงๆอันนี้มันต้องดึงออกข้างเว้ย
มันจะจะได้ไม่กวนหน้าเต็นท์ไง
อ่ะฮะ มันต้องดึงออกข้างแบบนี้
อืม โอ้ใหญ่มาก เราจะนอนกันบริเวณนี้นะคะ
ใหญ่มากเลยอ่ะวัน
ตรงนั้นเป็นห้องโถง อันนี้ใช่ไหมที่เราดูรีวิวมาว่าเป็นหน้าต่าง
ใช่ ใหญ่มากเลยอะ
ไป
ใหญ่ไหม
เธอจะดึงข้างหลังด้วยไหม แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับวันนี้
ใช่ แต่ต้องดึงต้องดึงลองกางให้แบบฟูล
เก็บจะเหนื่อยอ่ะ
<laughs> หรือว่ายังไม่กางสอง
ไม่กางดีกว่า เขาว่าแค่นี้แหละพอแล้ว แค่นี้มันก็เยอะแล้วนะเนี่ย
ใหญ่มาก
ไปเข้าไปดูข้างใน
ใหญ่มากนะเนี่ย แล้วเขาว่าจะต้องแบบดึง สองฝั่งนี้มาต่อสมอก่อนเออสมอสองอันนี้ต้องต่อเวท
ไม่ต้องตอกหรอก
ต่อข้างหน้าสองอัน อ๋อเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะการกางครั้งแรกของมันก็ได้มันก็เลยตึงมากอะ
อาจจะใช่
ตึงตึงจัดๆเลยแต่ต้องยอมรับเลยว่าเป็นเต็นท์ที่ใหญ่เลยอะ
ผ้ามัน
ใหญ่เลย
จะนอนนี่จริงๆเหรอ
เขานอนนี่
พัดลมเหรอ
เองก็ต่อมาให้เขา <laughs> ต่อให้เขาหน่อย
เสียใจ แล้วจะเป่าตรงไหนเธอหันหน้ามาทางนี้แทนที่เธอจะหันหน้าไปฝั่งนู้น
เอา ใช่เขาต้องหันหน้าออกสิเพราะฝั่งนู้นคอมเพรสเซอร์แอร์เตียงเต็มเต็มเลย
ไม่แต่ว่าเราต้องต่อปลั๊กมาถึงตรงนี้เลยนะ
หรือต่อได้
สี่เมตร
ใหญ่มากอ่ะ
เขาบอกว่าความยาวกี่เมตรดูก่อน เฮ้
เปิดเปิดประตูเต็นท์ให้หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
เปิดซิเปิดซิ โอ้ว้าวว้าว
นี่ไฟฉาย อ๋อเขามีตีนตุ๊กแก
โอ้ เปิดสองฝั่งนะอ้วน
ครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เปิดดีๆก่อน มันต้องม้วนเนี่ย
เออไม่ต้องม้วนก็ได้ โอ้เตียงเตียงไปกล้องมาเตียงไปกล้องมามันสวยมากเลยอะ
เดี๋ยวเพิ่งเข้านะ เขาไปเปิดข้างในให้ก่อน เอากล้องโอ้แต่
เตียงสิ
เธอถือไม่ได้
อ่ะโอเค
อย่าเพิ่ง
โอเคกูด
เขา
ไปกล้องมา
แต่กลินใหม่มันแรงมากเลยนะ
<laughs>
ทำไง
ตัวเองมันใหญ่มากเลยอะ
ใช่
ทุกคนและนี่คือเต็นท์ อะไรนะ สี่จุดหนึ่ง
สี่จุด
สี่จุดหนึ่ง Fresh and Black มันดูใหญ่มากมันใหญ่มาก ตอนนี้อันนี้คือห้องโถงอุ้ยนอนได้อีกคนหนึ่งเหมือนที่เขาว่าเลยอะไม่ใช่คนหนึ่งอีกห้องหนึ่ง
อ๋อแต่มันไม่ค่อยเห็นอ่ะเธอเข้าไปก่อน
เอามันเป็นแบบมืดไง
ใช่
อู้ นอนได้จริงๆสี่คนนอนได้สบายเลยอะ จริงดิดูดิ เบส
โคตรเวอร์
เออใหญ่มากเลยอะ
มีคนงองแงอยากเข้าไปนอนในห้องแน่นอน เพราะมันร้อน
ร้อน ร้อนตอนนี้มันร้อนโอ้แต่ว่ามัน มันใหญ่มากเลยอะ
ไหนเธอเปิดเปิดพัดลมเอยเปิดช่องสิให้มันอากาศ flow สิ
มันร้อนปะ
ใช่มันร้อนมาก แล้วเธอจะเจอปัญหายุงตอนนี้เนี่ย
ไม่ใช่เขามี
เพราะบ้านเราอยู่ อ๋อเราลืมตอกสมอตรงนี้
เออใช่เบสต้องไปต่อสมอตรงนั้นเพื่อที่จะเขาจะรูดแล้วเขาจะไปรูดอันนี้ เพื่อที่จะรูดให้อากาศมันโฟลว์
เธอไม่ต้องนอนหรอก มันร้อน
ไม่เขาจะนอนเขาจะนอน เขาชอบ เขาเขาชอบตรงนี้เขาจะนอนตรงนี้ เออแมวเอ้ยเหยียบ หิน ตัวเองมันดูดีว่ะ
ใช่มันดูดี
มันดูดี
แต่เขาร้อนมากเลยเข้าไปแป๊บเดียวเอง
สมออยู่ไหนอะ
สมออยู่ในถุงกระเป๋าเนี่ยครับ
มันดีมันดี
พี่น็อต สบายไหม
ฝนตกด้วยหลับไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ใช่ฝนตกเพราะว่าในรองเท้ามีน้ำ
ต้องไม่ใช่เต็นท์
รีวิวเต็นท์หน่อย
หลับสบายมากเลย
เฮ้ยเขามีหน้าต่างด้วยนะ มันกว้างขวางมากเลย
ก็บอกว่าแค่นี้ลองไม่พอต้องมีที่นอน
ไม่เปียกเหรอ สำหรับคลิปนี้เราก็กางเจ้าเต็นท์ Quechua arpenaz สี่จุดหนึ่ง Fresh on Back ได้สำเร็จนะคะ แล้วก็มีคนนอนอย่างสบายใจทั้งคืนหลับสบายมาก เต็นท์นี้มีความสูงตรงโถงด้านหน้าถึงหนึ่งเมตรเก้าสิบเซนนะคะ ตรงห้องนอนมีความสูงถึงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเอ็ดเซน ความกว้างของเต็นท์สองเมตรสี่สิบ ใครตัวสูงก็สามารถใช้งานเต็นท์นี้ได้อย่างสบายมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ